Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say,
สุขสวัสดีมีโชคทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ
anywhere.
ดูการพยากรณ์ ดาวที่โคจรในช่วงเดือนกันยายน จะส่งอิทธิพลอย่างไรต่อดวงชะตาของท่านบ้างนะครับ ลัคนาราศีกุม ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนที่มีความโชคดีในหลายๆด้าน ถ้ามาดูดาวประจำตัวที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ ก็เป็นเกษตรเพียงแต่ว่า ระยะนี้จะเป็นการเกิดคราดไปจนถึงวันที่ 17 กันยายนนะครับ ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ เรื่องของที่อยู่อาศัย ความวุ่นวาย เรื่องญาติพี่น้องนะการประกอบอาชีพสถานที่ทำงานประกอบกิจการต่างๆ พวกนี้นะครับ แต่ในวันที่ 22 กันยายน ราหูนวาเนี่ยจะขยับเข้ามาที่ภพสหัชชะราศีเมษนะครับ แล้วก็เป็นเทวีโชค ในส่วนนี้ก็จะหมายความว่า ค่อนข้างจะ ได้เกี่ยวข้องกับผู้คนการทำสาธารณประโยชน์ แล้วก็ได้รับความสะดวกในหลายๆด้าน การติดต่อสื่อสาร การเดินทาง การเคลื่อนที่เคลื่อนไหว รวมทั้งเรื่องของชื่อเสียงต่างๆด้วยนะครับ ก็ถือว่า ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนเป็นต้นไปเนี่ย สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงขึ้น ได้รับความราบรื่นในหลายๆด้าน รวมทั้งเรื่องของการติดต่อ การทำการตลาด การค้าขาย อาจจะกลับมาตามปกตินะครับ ส่วนเรื่องของการเงินและการแสวงหารายได้ ในเดือนกันยายนตลอดทั้งเดือนก็ถือว่า ดาวโคจร ให้คุณดีต่อดวงชะตา คือดาวการเงินเนี่ย คือดาวพฤหัสบดี ในราศีจักรโคจรอยู่ที่ภพปุตตะนะเป็นอุจจาวิราช ในส่วนนี้ก็จะหมายความว่าการเริ่มต้นกิจการงาน การพึ่งพาอาศัย ลูกหลานบริวาร การแสวงหาโอกาสในช่องทางใหม่ๆ จะมีความเป็นไปได้ในการแสวงหารายได้ประกอบอาชีพการงาน แต่ดาวพฤหัสเป็นดาวลาภะเรื่องของลาภผลประโยชน์ต่างๆด้วย โคจรในภพปุตตะเนี่ยตลอดทั้งปีก็จะบอกถึงค่าใช้จ่ายที่จะหมดสิ้นเปลืองไป เพราะเรื่องของลูกหลานบริวาร การลงทุนเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรักต่างๆได้หมด การส่งเสริมด้านการศึกษาต่างๆเป็นต้น ที่ตัวเองจะต้องเข้ามารับผิดชอบ แต่ถ้าไปดูใน นวางตลอดทั้งเดือนกันยาเนี่ย เป็นช่วงที่ดาวพระฤหัสบดี โคจรให้คุณต่อดวงชะตานวางก็ถือว่า ได้ อุดมเกณฑ์ด้วยนะครับพฤหัสในเรือนพันธุ แล้วพฤหัสความหมายเป็นเรื่องของการเงินการแสวงหารายได้ ตลอดทั้งเดือนโคจรในเรือนพันธุนวางเนี่ย ก็จะหมายถึงกิจการใดที่เริ่มไว้ จะเริ่มมีรายได้ ใครที่จะขายที่ขายทาง ก็มีโอกาสที่จะขายที่ทางต่างๆได้ ใครที่ดำเนินการเกี่ยวกับพวกที่ดินอสังหาบ้านเรือนรถราพาหนะ ก็ค่อนข้างไปในความสำเร็จ ใช้คำว่าค่อนข้างเนี่ยเพราะว่า ดาวหลักคือพฤหัสบดี เป็นประเกษตรอยู่นะครับ ยังไม่ได้ให้คุณ 100% แต่เป็นช่วงที่ดี ถ้าใครอยากจะแสวงหารายได้เนี่ยก็คงต้อง มองไป ในเรือนพันธุ พันธุก็คือที่อยู่อาศัยอาจจะเป็นของลูกหลานบริวาร หรือใครที่เปิดร้านใหม่ ก็เริ่มค้าขายได้ เริ่มมีรายได้นะครับ อีกทั้งเรื่องของโชคลาภก็อยู่ตรงนี้ตลอดทั้งเดือน ทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถที่อยู่อาศัยแม่ก็ได้นะครับ ญาติพี่น้องเลขที่ดิน ตลอดทั้งเดือนเลย พฤหัสบดีอยู่ในภพพันธุ แล้วก็ตำแหน่งนี้เรียกว่าพฤหัสจุลจักรและได้อุดมเกณฑ์ จะบอกถึงความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรือง แม้อาจจะยังไม่ถึงที่สุดก็ตาม ถึงที่สุดเมื่อไหร่ กลางปีหน้า ตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไป ดาวการเงินและ ลาภผลจะโคจรเข้าเป็นมหาอุดในราศีกรกฎ แต่เป็นภพอริ ในความหมายเนี้ยจะหมายถึง ความมีเครดิตดีนะครับ เดี๋ยวแบงก์ก็วิ่งเข้าหา ความรู้ความสามารถดี การได้ที่ปรึกษาดี แล้วก็สามารถจัดการปัญหาต่างๆได้ด้วยปัญญา แต่ว่าช่วงนี้พฤหัสบดี ก็ให้คุณต่อดวงชะตา แม้จะ เล็กน้อยบ้าง แต่ก็จะเป็นความสุขใจชื่นใจนะครับ ในช่วงต้นเดือนจะมีราหู และพุธร่วมด้วย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังความเหนื่อยยาก กับญาติพี่น้อง บางทีก็อาจจะมีเรื่องของความลวงเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ให้เน้นไปเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ รับประทานใดๆ อย่าลืมติดยาธาตุไว้เผื่อด้วย จะเป็นน้ำขาวน้ำแดงได้หมดนะฮะ โอ้ น้ำดำไม่ใช่น้ำแดง การที่ 4 และ 8 8 และ 4 ร่วมกันเนี่ย โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะ เป็นช่วงที่สุขภาพร่างกายจะไม่ค่อยดี เรื่องช่องท้องกระเพาะอาหารการกินและลำไส้นะครับ และระวังเรื่องของการติดเชื้อ จากบรรดาอาหารดิบ โดยเฉพาะ ท่านที่ชอบซอยจุอาหารสุกๆดิบๆ ไม่ผ่านความร้อนพวกนี้ก็ต้องระวังกันนิดหนึ่ง ยิ่งถ้าเป็นช่วงคราดในดวงชะตา คืออาทิตย์เล็งกับพระราหู อันนี้ก็เรียกว่าช่วงคราดในดวงชะตา แต่ในเดือนนี้สุริยคราสพ้นผ่านแล้ว จะมีเฉพาะจันทรคราสซึ่งจะเกิดขึ้นใน วันที่ 7 วันพระขึ้น 15 ค่ำด้วย ในประเทศไทยนี่ก็มองเห็นนะครับ จันทรุปราคา เกิดขึ้นที่ราศีกุมก่อนเกิดก็จะเพ็ญก่อน อันนี้ก็ทำความปรารถนาได้เลย ปรารถนาเรื่องของรายได้โชคลาภ แล้วก็มุ่งไปที่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะเสริมชะตาเรื่องรายได้ลาภผลโชคลาภก็แนะนำสงเคราะห์ญาติ ทานคือการให้การแบ่งปันสงเคราะห์กันตามอัธยาศัยตามมีตามเกิดต้องช่วยกัน พูดจาให้การ เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันในบรรดาหมู่ญาติและก็ผู้หลักผู้ใหญ่รวมทั้งผู้ที่ร่วมงานกันด้วย ทำตนให้เป็นประโยชน์ทำจิตอาสาแล้วก็ ให้เสมอต้นเสมอปลาย นี่คือการเสริมโชคเสริมลาภเขาเรียกว่าสังคหวัตถุธรรมที่จะต้องมีในเรือนภพพันธุกับญาติพี่น้องกับผู้ร่วมงานอยู่ในสถานที่ประกอบการเดียวกัน ถ้าประพฤติเช่นนี้แล้วเนี่ย จะเห็นอานิสงส์ทันตานะครับ ได้ลาภได้ผล จากสถานที่และคนเหล่านั้นด้วย อันนี้คือพระฤหัสบดีเสริมดวงชะตา แล้วก็ดาวอาทิตย์โคจรเป็นเกษตร ตั้งแต่ 17 สิงหาไปจนถึง 17 กันยา ณ ราศีสิงห์วันที่ 1 ได้วรโคตด้วยนะครับ มีดาวเสาร์เข้ามาร่วมด้วย ส่วนดีมีส่วนเสียมี ถ้าอาทิตย์เป็นเกษตรในเรือนภพปัตตนิเนี่ย ก็ถือว่า เป็นช่วงแห่งความเจริญก้าวหน้า เพียงแต่ว่าพอเล็งกับ ดาวราหู ก็กลายเป็นว่าอาทิตย์อับแสง ราหูคือใคร ราหูก็คือคุณ อาทิตย์คือใคร อาทิตย์ก็คือคู่ครอง อย่าข่มคู่ให้มาก พยายามให้คู่ครองเปล่งประกาย ฟังและก็ให้เกียรติ จะทำให้อาทิตย์เด่น พออาทิตย์เด่นก็เกิดความมั่นคงในหลายๆด้านนะครับ ใครที่จะทำสัญญาร่วมหุ้นลงทุน ตอนนี้สามารถพูดคุยเจรจากันได้เลย แต่ให้เป็นไปด้วยความระมัดระวัง ก็เหมือนลักษณะที่เรากำลังเดินอยู่ในเงามืด ก็ต้องค่อยๆไป เร็วเกินไปก็อาจจะไปชนอะไรหัวร่างข้างแตก ในความหมายนี้ก็คือว่ามันเป็นช่วงของคราดเงามืดก็ยังครอบงำอยู่ จึงอย่าได้ประมาททั้งเรื่องการทำสัญญาการค้ำประกันอะไรใคร การร่วมหุ้นการลงทุนยังต้องระมัดระวังแต่สามารถทำได้แต่รอบคอบให้มากเป็น2เท่า พุธเข้ามา ร่วมกับอาทิตย์ ในส่วนที่ดีก็คือการติดต่อการสื่อสารการร่วมหุ้นการลงทุน การติดต่อทำมาค้าขาย จะทำให้มีลาภมีผลมีคนทางไกลเข้ามาติดต่อ ลูกหลานบริวารเข้ามาเกื้อหนุนได้ลูกค้าดี จะทำให้เหนื่อยมากขึ้น แต่ว่าผลตอบแทนอาจจะยังไม่เป็นที่น่าพอใจ จึงเป็นไปด้วยความรอบคอบไว้ก่อนนะครับ ตำแหน่งพุธอาทิตย์เนี่ยถือว่าให้ซึ่งอุดมเกณฑ์ แม้จะเหนื่อยแม้จะยากก็จะทำให้เกิดความสำเร็จเพียงแต่ว่าต้องรอบคอบเข้าไว้ ดาวพุธในตำแหน่งนี้เป็นมหาจักรใช้สติปัญญาคำพูดความเพียรการติดต่อสื่อสารและเอกสารยืนยันด้วย พุธเป็นราชาโชคด้วยนะครับ ในส่วนเนี้ย แล้วพอร่วมกับอาทิตย์เนี่ยบางอย่างต้องวางใจคนที่รัก ผู้ร่วมหุ้นลงทุนหรือผู้ที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน ให้ช่วยดำเนินการ แต่อย่าละเลยซึ่งการตรวจสอบ เพราะช่วงคราด แต่พอถึง วันที่ 17 อาทิตย์จะย้ายเข้ามาที่เรือนภพมรณะ อาทิตย์มาส่องที่ภพมรณะแล้วก็เล็งกับพระเสาร์ ในส่วนดีก็คือจะทำให้คุณอยู่ไม่นิ่ง มีการเดินทาง มีการลงทุน แล้วก็มีเรื่องเร่งด่วนเข้ามาให้จัดการ โดยเฉพาะเรื่องของการประกอบอาชีพการงาน ตามสัญญาของตัวเอง แล้วดาวพุธก็จะตามเข้ามาวันที่ 15 กันยายนพุธมาก่อน พุธมาอยู่ในตำแหน่งภพมรณะคำว่ามรณะในที่นี้จะแปลว่าต่างถิ่นต่างประเทศ การเดินทางไกลคนทางไกล เรื่องของทรัพย์สินมรดกจะไม่ได้แปลในส่วนที่เสีย แล้วถ้าดาวอาทิตย์พุธโคจรเข้ามาในตำแหน่งนี้เนี่ยก็ร่วมกันอีก จะบอกถึงการติดต่อกับคนทางไกล เป็นประโยชน์ต่อเรื่องของการประกอบอาชีพการงาน อย่างไร ดาวเสาร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นตนุรักษ์เดิมของคุณด้วย แล้วก็เป็นดาวแห่งวินาศ วินาศก็คือคนที่คอยเกื้อหนุนเบื้องหลังก็ได้ อาชีพรีไซเคิล หรือการตามทวงหนี้เอาของเก่าของเสียของที่ลืมไปจ่ายไปแล้ว กลับมาดำเนินการ สร้างเป็นทรัพย์ เป็นเงินเป็นทองเป็นอาชีพได้ ก็ไปพิจารณาเอาตามอาชีพแต่ละคนนะครับ ในความหมายนี้ ที่ดีอ่ะดีอย่างไรก็ดีตรงที่ว่า พออาทิตย์เข้ามาเล็งกับดาวเสาร์เขาจะได้คู่ธาตุไฟ ความร้อน อยู่ไม่นิ่ง เสริมพลัง เสริมความมั่นคงนะครับ แต่ความเป็นธาตุไฟก็คือธาตุไฟนะมันมีเรื่องของการเผาผลาญ มีเรื่องของค่าใช้จ่าย มีเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายปวดหัวตัวร้อน แต่ก็ต้องป้องกันไว้ในส่วนนี้ด้วยนะครับ แก้เคล็ดนิดนึง มีโอกาสไปบริจาคเลือด หรือใช้จ่ายทรัพย์เพื่อคนป่วยคนเจ็บคนตายไถ่ชีวิตสัตว์ก็ได้ นี่คือการแก้เคล็ดเพื่อมิให้เรื่องร้ายๆ โดยเฉพาะความเจ็บไข้ได้ป่วย เหตุแห่งการเสียทรัพย์ ไฟไหม้ทรัพย์ หรือถูกคนทำร้าย ป้องกันภัยเหล่านี้ไว้ด้วยเทวดาอารักษ์คอยคุ้มครองนะครับ ก็ทำบุญทำกุศลดังนี้แก้เคล็ด ในส่วนที่ดีอีกประการหนึ่งพุธเมื่อเข้ามาในตำแหน่งภพมรณะเป็นเกษตรก็คือเรือนของเขา จะบอกถึงการดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกจะประสบความสำเร็จมีความมั่นคง แล้วก็เดินทางไกลไปต่างถิ่นหรือติดต่อคนต่างไกลต่างถิ่นต่างประเทศ ดีมาก จะประสบความสำเร็จแล้วพุธเล็งกับดาวเสาร์ในฐานะที่เสาร์กับพุธเนี่ยเขาเป็นดาวคู่สมพลกัน ก็ย่อมเสริมกันพุธและอาทิตย์มีพลังมากเมื่อร่วมกันเล็งกับดาวพระเสาร์นะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนเนี่ยเมื่ออาทิตย์ย้ายเข้ามาร่วมกับพุธในราศีกันเล็งกับดาวพระเสาร์ย่อมมีเรื่องของการเดินทาง เรื่องของความเร่งรีบ เรื่องของการใช้จ่าย แต่จะเป็นไปในการเสริมดวงชะตา เรื่องการประกอบอาชีพการงาน ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ใครคิดจะขายทรัพย์สินมรดกหรือจะซื้อที่ซื้อทาง มีโอกาสที่จะได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้ ใครที่จะเดินทางต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ มีค่าใช้จ่ายแน่นอน แต่ก็จะมีความสำเร็จตามมานะครับ ถือว่าดาวโคจรเด่น ไปจนถึงวันที่ 3 ตุลาคมพุธจึงจะย้ายเข้าสู่เรือนภพสุภะ ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีอีก ส่วนดาวแห่งการเดินทาง ดาวแห่งภาระหน้าที่การงาน คือดาวพระอังคาร เป็นดาวประจำราศีเมษและราศีพิจิกนะครับ ต้นเดือนยังโคจรเป็น มหาจักรอยู่ที่เรือนภพมรณะ จนถึง วันที่ 13 กันยายน ยังเล็งกับดาวพระเสาร์อยู่นะครับ การที่ดาวโคจรเล็งกันลักษณะนี้ ก็ยังต้องระมัดระวัง เรื่องเกี่ยวกับการเจ็บตัว ความสูญเสีย เรื่องความเครียดวิตกกังวล เรื่องอุบัติเหตุ ข้าวของทรัพย์สินแตกหักทำลาย แต่ในวันที่ 13 ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ภพสุภะ ในส่วนที่เสียก็มี คืออังคารอยู่ในราศีตุลเนี่ย จะเป็นประเกษตรมาจากเรือนภพสหัชชะ ส่วนที่เสียต้องระวังอย่างไร ระวังเรื่อง คนใกล้ชิด คนใกล้ตัว คนรู้จักเพื่อนร่วมงาน คนที่มาติดต่อ จะมาขอพึ่งพาอาศัย อยู่ที่ว่าคุณจะยินดีให้พึ่งพาอาศัยไหม แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่เสียทรัพย์ มีคนมากู้มายืม คุณจะให้กู้ให้ยืมไหม ก็วางแผนไว้นะครับ ถ้าสงเคราะห์ได้ก็สงเคราะห์ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้สงเคราะห์กันอยู่ ตรงที่ว่า ดาว อังคารอยู่ในเรือนของพระศุกร์ แล้วก็เป็นเรือนภพสุภะ ด้วยความรักความเสน่หาความใกล้ชิด ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะให้พึ่งพา ดาวโคจรแบบนี้ก็คือเพื่อนพี่น้องจะมาขอพึ่งพาอาศัยนะครับ และอีกประการหนึ่ง การที่ดาวสหัชชะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะเนี่ย ถ้าสุภะแปลว่า ต่างถิ่นต่างประเทศ ก็มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างประเทศ เพื่อการประกอบอาชีพการงานนะครับ แล้วดาวแห่งการงานก็คือดาวพระอังคารด้วยครองราศีพิจิก เมื่อโคจรอยู่ในเรือนภพสุภะอันนี้จะไม่เป็นประเกษตรมาจากราศีพิจิกนะครับ ก็หมายความว่า กิจการงานที่เราทำด้วยความเหนื่อยยากลำบากมาก่อนหน้านี้ ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ ได้รับการช่วยเหลือ ได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ มีความรักความอบอุ่นดีมาก นี่คืออังคารอยู่ในภพสุภะนะครับ ส่วนดีมีส่วนเสียมี ส่วนเสียก็วางแผนโดยเฉพาะการพิจารณา เมื่อมีเพื่อนพี่น้องเดือดร้อนมาขอพึ่งพาอาศัยนะครับ มีเรื่องค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแน่นอน ถามถึงเรื่องของครอบครัว ก็ให้ดูดาวพระศุกร์นะครับ ศุกร์เนี่ยเป็นทั้งดาวพันธุและสุภะความหมายดังกล่าว ต้นเดือนโคจรอยู่ในเรือนภพอริ อริก็แปลว่าปัญหาอุปสรรค แปลว่าหนี้สิน แปลว่าที่ปรึกษา แปลว่าคนช่วยเหลือแก้ไขปัญหาก็ได้นะครับ เมื่อพระศุกร์โคจรเป็นราชาโชคเนี่ย พอเข้าสู่ภพอริ เฉพาะดาวโคจรเนี่ยจะบอกว่า ญาติพี่น้องจะช่วยเหลือ หาหนี้หาสินมาให้ คุณเดือดร้อน คุณก็จะได้เป็นหนี้เขา ก็คือเขาเสนอมาให้กู้หนี้ยืมสิน บางคนก็ได้ธนาคารมาติดต่อนะเรื่องการวางแผนธุรกิจแล้วก็เงินกู้เนี่ยเครดิตจะดี แต่ขณะเดียวกันก็อาจจะมีปัญหาถ้าพื้นดวงชะตาคุณมีดาวที่เป็นคู่ศัตรูของพระศุกร์อยู่ เช่น พื้นดวงคุณมีพระเสาร์อยู่ที่ราศีกรกฎหรืออยู่ที่ราศีมังกรก็ตามแต่ เมื่อพระศุกร์โคจรเข้ามาไม่ค่อยจะดีนัก เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน มันจะกลายเป็นว่าเป็นหนี้เป็นสินเพราะญาติพี่น้อง แล้วก็อาจจะพบปัญหาอุปสรรคจากผู้หลักผู้ใหญ่ สร้างให้บางคนผู้หลักผู้ใหญ่ก็เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ญาติเจ็บไข้ได้ป่วย ต้องดูแลรักษา ก็ถือว่ามองภาพรวมเนี่ย ก็จะยังเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่พอสมควร มีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบมาก แต่ก็ดีตรงที่ว่าจะได้ใช้ศักยภาพทางร่างกาย แล้วก็จิตใจได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่เรื่องของเงินทองลาภผลเนี่ยถือว่าไม่เดือดร้อนมากตามวิถีการโคจรของดาว แม้ว่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าดาวการเงินและลาภผลดวงเดียวกันพฤหัสยังโคจรในตำแหน่งที่เสียเรียกว่าประเกษตรนะครับ แต่นวางเนี่ยเฉพาะเดือนกันยาคือโอกาสที่ดี ที่จะมีลาภมีผลก็เจาะจงไปที่บ้าน รถ ที่ดิน ญาติ แม่ก็ได้นะครับ ในเดือนกันยาเนี่ยก็จะมีดาวย้าย อีกดวงพระศุกร์ จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ เรือนภพปัตตนิ ตำแหน่งนี้เนี่ย ศุกร์ถือว่าโคจรดีนะครับ ก่อนหน้านี้ใครที่จะ กู้เงินเพื่อมาดาวบ้านดาวรถ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง ใครที่ อยากจะพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้อง อยากจะหาที่อยู่อาศัย ก็มีโอกาสที่จะได้ ใครที่อยากจะสร้างครอบครัว พอมีความรักพูดคุยเจรจากันลงตัว ก็อยู่ร่วมหอลงโลงกันได้ พระศุกร์เข้ามาในราศีสิงห์ก็ถือว่าได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีสิงห์ พร้อมๆกันกับดาวพุธเนาะ วันที่15กันยายน แล้วก็เป็นช่วงที่พุธก็เข้าสู่เรือนภพมรณะเป็นเกษตรมหาอุด อันนี้ดี นะครับ ดีสำหรับคนที่กำลังดำเนินการเพื่อที่จะ ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน หาอสังหาริมทรัพย์ เก็บไว้ แล้วก็ดีสำหรับคนที่จะ ร่วมหุ้นลงทุน ค้าขาย ต่างถิ่นต่างประเทศ ดาวพระศุกร์โคจรเข้ามาเนี่ย ถือว่าเสริมดวงชะตาให้มีความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก เขาเรียกว่าดวงอุดมเกณฑ์ นะครับ แต่ขณะเดียวกันก็อย่าประมาทพลั้งเผลอเพราะว่าศุกร์เล็งกับดาว ราหู คู่ศัตรู บางอย่างจะทำให้เกิดความหลงเชื่อ เขากล่อมง่าย ถูกเขาหลอกก็ไม่เป็นไรใจดีอภัยให้ มันจะเป็นลักษณะนี้ เป็นช่วงแห่งความรักความเสน่หาด้วยนะครับไม่มีปัญญาที่จะดาวรถดาวบ้านซื้อข้าวซื้อของ หรือทำมาค้าขาย ก็จะได้ผู้ใหญ่ใจดี เข้ามาเกื้อหนุนแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปด้วยความรักความเสน่หานี่คือดาวพระศุกร์เข้ามาที่ราศีสิงห์ ส่วนเจ้าเรือนสิงห์คืออาทิตย์ ก็มาร่วมกับพุธที่เป็นเกษตรและมหาอุด เล็งกับดาวพระเสาร์นะครับ อันนี้ก็จะเสริมดวงชะตาเรื่องความมั่นคง ด้านที่อยู่อาศัยทรัพย์สินมรดกที่ดิน การค้าการขายแต่ขณะเดียวกันถ้าพื้นดวงชะตาท่านใด มีราหู พื้นดวงอยู่ที่ ราศีกันหรือราศีมีน คงต้องระมัดระวังเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วย พอป่วยมาก็อาการหนักอาจถึงแอดมิดได้เลยนะครับ อยู่ที่พื้นดวงชะตา แล้วที่สำคัญก็คือต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการรับประทานให้มากที่สุด ย้ำอีกรอบถ้าหวังลาภผลทรัพย์สมบัตินะครับ ดาวพฤหัสบดี ดาวลาภะ โชคลาภ และการเงิน โคจรในเรือนภพพันธุ จะหมายถึงทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถ เลขที่ดิน เลขเกี่ยวกับแม่ นะ ก็ไปพิจารณาสำคัญที่พื้นดวงชะตาแต่ละท่านแต่ละคนด้วยนะครับ
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.